เข้าสภาแพลนมาสัก เดือนตั้งแต่ปีใหม่อะค่ะกะจิ้มวันที่เลยว่าจะเข้าวันไหนแต่บังเอิญอันนี้พูดจริงๆคือเรื่องบังเอิญเลยว่าคดีที่เขาออกข่าวมาเมื่อวานใช่ไหมคะแต่ว่าก็เพราะว่าเราต้องเล็งภารกิจด้วยไม่งั้นก็จะหาวันเข้าไม่ได้ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีค่ะ
ถือว่าเกินความคาดหมายไหมคะที่ฝ่ายค้านเนี่ยพุ่งเป้าใหญ่เป้าเดียวเลยอะค่ะ
ไม่เกินเลยค่ะไม่เกินเป็นสิทธิของทางฝ่ายค้านอยู่แล้วนะคะแล้วก็คุยกันอยู่แล้วว่าอาจจะเป็นแบบนี้แต่ว่าวันที่ไปทานข้าวพรรคร่วมที่สื่อมวลชนตามไปนั้นก็ ที่มีรายชื่อออกมาก่อนที่เป็น10ท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อ๋อโอเคก็ทราบตามนั้นค่ะตอบได้ทุกข้อนะคะตอบทุกข้อแล้วก็ถ้าอันไหนเกี่ยวกับกระทรวงไหนหรือว่าเป็นละเอียดลงมาก็คงให้รัฐมนตรีกระทรวงนั้นช่วยกันตอบแต่ว่าถ้าเป็นภาพรวมอยู่แล้วที่ถามก็พร้อมตอบอยู่แล้วค่ะ
ส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่เรื่องการนั่งเป็นนั่งร้านให้คุณพ่อตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ในยติ
ค่ะก็เตรียมตอบค่ะสิ่งที่ถามมาก็เตรียมตอบเท่านั้นเองพรรคร่วมไม่ปล่อยลอยแพค่ะได้ส่งข้อความไป ขอความช่วยเหลือจากทุกคนแล้วนะคะว่า มือใหม่นะไม่เคยโดนอภิปรายมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจค่ะแน่นอนว่าพรรคร่วมเนี่ยเราได้คุยกับพรรคตัวเองอยู่แล้วได้คุยน้อยกว่าพรรคตัวเองอยู่แล้วแต่พอมีโอกาสได้คุยก็ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ความอบอุ่นความน่ารักจากหัวหน้าพรรคทุกท่านนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจมากๆ